รถอะไรมารถอะไรมา มาแล้วมาแล้ว สิแม่นรถส่งพัสดุมั้ง
อู้แดดดีว่ะ อ้าวเพิ่นจะมาส่งหยังล่ะ ไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาส่งหยัง
หืม อืม
ไปเบิ่งติ
อืมบ่ได้เบิ่งยากเดี๋ยวเขามาหาดอก นี่ จ้าละ จ้า จ้า มาพี่ มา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 เพิ่นเอาหยังมาส่งเนี่ย เร็ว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 
สิจักซื้อจากกวางค่ะแท้
โอ้ ฮะ
ป่าลูกเขาเลย
โอ้ตัวแทนจาก ดี เอช แอล มาแล้วมาแล้ว แม่นบ่นี่
ครับผม
โอ้จาก ดี เอช แอล มาส่ง มีรายการจ่ายไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีรายการจ่ายนี่มาครับ ส่งตรงถึงที่เลย
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยขอบคุณมาก นั่นเห็นไปโอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
มาอีกแล้วเออ
โอ้ ยังอีกเนาะบัดนี้
นี่นะ มียังอีกเนาะมื้อนั้นก็เสียตัวนี้แหละเอาของมาส่งแม่นบ่
นั่นบ่
ครับ
คือหมานแท้
อืม
เสียตัวนี้คือหมานแท้
โอ้
โอ้พอใจเลยบัดนี้มันหยังเนาะบัดติ
ยังเนาะ โอ้ย
โอ้ย ตรวจสอบเบิ่งดู
อือ ครับ
เดี๋ยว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 เบิ่งเสีย เอาหมุนดีๆดู
นี่ครับ
โอ้พอดีเลย
ส่งมาจาก
เอาอ่านอ่านอ่านเพี้ยนเลย
ภาษาปากีสโทษเด้อครับอ่านบ่ออกภาษาปากีส
ห่วย แม่ม
อืม
อ่ามีแต่ภาษาปากีสว่าติ
นี่ครับภาษาปากีสเลยครับ
ห่วย
อืม
ใช่ล่ะเบิ่งทางนั้นดู แต่ว่าเบอร์โทรเห็นว่าเห็นเห็นเบอร์โทรบ่น่ะนั่น
เบอร์โทร
คล้ายๆเบอร์โทรมันคุ้นบ่น่ะเห็นบ่นั่นล่ะอยู่มือนี่
โอ
นี่นี่ลงท้ายด้วยหยัง
้
คุ้นๆบ่น่ะ
ห้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แปดแปดห้าสามสามห้าหนึ่งเก้าเก้าหือ
เออ เฮ้ย
ห่วย โอ้บ่แม่นแม่นหรอบ่
แสดงว่าส่งถึกอยู่
ส่งถึงอยู่ครับนี่
เออนี่ดีเอาภาษาอังกฤษดูอ่านดู
ภาษาปากีส
ใช่ล่ะ อ๋อใช่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านดู แหมมาหลายแท้น้องไปกะตาเห็นหงคือกันกับเจ้าแล้ววันนี้
โอ้ ครับ
มันต้องเอาทางพี่ก่อนขึ้นมามานั่นดิ
โอ้ เอ้
เห็นนั่นละเห็นบ่น่ะชิปชูยังนั่นน่ะส่งถึงนั่นน่ะเดี๋ยวเด้ออ่านั่นดิอ่านดูน่ะนี่นี่เห็นบ่
โอ้ โอ้
อ่านดูอ่า
ภาษาปากีส
โอ้ M ขึ้นก่อนน่ะ M A N A C H A I อ่านว่ามานะ
โอ้ย ครับ มานะชัย
ชัยอ่านต่อดู
โอ้มานะชัยนามวงศาโอ้
ดีโอ้
ครับ
อ่านถึงอยู่สั่น
ครับเดาเดา
เอาเอ้ยคือเอาติคือว่าบ่
<laughs> ครับ คิดว่าเอ้าแต่แม่นมานะชัยต้องมีนามวงศาครับ
เอ้ย โอ้แสดงถึกอยู่โกสุมพิสัยบัดนี้โอ้
อืม
เดี๋ยวอ่านดีๆนะ
ครับเอาจังได
เดี๋ยว
แงะเบิ่งบ่ครับนี่
เฮ้ยแงะบ่
แงะตัว
คันบ่แงะ
อาเทีย
บ่แงะก็บ่ฮู้เนาะ
ครับทำท่ารถเพิ่นท่านได้ไปไกลไหม
ส่งถือคนอยู่ซั่น
แม่นครับต้องถือคนอยู่
เออซื้อถึงก็ถือว่าคำว่าถึงนี่หมายถึงว่า
ครับ
ส่งถึงนี่
ส่งถึง
ชิปนี่อ่าถึงมานะชัยเอาก็เปิดเบิ่งเถอะแล้วเอาอย่ารอซ่ารอรีแล้วล่ะ
โอ้ แสดงว่าพี่น้องในคลิปก็อยากรุ่นว่าเป็นอีหยัง
อืมโอ้แบบนี้เลยบ่โอ้คือละเมียดละไมในการ
โอ้
ถอดการแกะฮะโอ้
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง
โอ้ห่วยอย่าส่องเบิ่งคักว่านั้นมันสิกัดตาเด้
โอ้ แสดงว่ามันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลายสั่นนะโอ้ช้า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 เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอาเอา
มีใบยังน้อยนี่
แม่ยังแม่ยังโอ้ยที่นึกว่ามันมีฮอดรางวัล้
โอ นี่ครับ
สมนาคุณ
ผมนั่นใบแบบ
แม่นใบประกันบ่
ครับยังวะ
เอาเบิ่งดีๆอืม
อือ
ปาดสลับซับซ้อนนี่เอาจ้าจ้า
ครับ
บ่แม่นของขวัญวันเกิดติ
ฮะ
แม่นของขวัญวันเกิดบ่
นี่แล้วโอ
เอาอย่าเฮ็ดแฮง้หาครับเป็นเค้กเด้
ครับโอ้ยเป็นเค้กป่านนี้ก็บ่แม่นบี้เบิดแล้วบ่ครับโอ้แม่นแม่นแม่นสงสัยพี่น้องส่งมาเป็นของขวัญงานวันเกิดครับ
เออ เออแกะดูแกะดูโอ้อืมโอ้ในการโอ้ปวดปล่อยสีกเด้
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง
ห่วยแม่นถึกทางบ่ล่ะ
โอ้โหจืดอยู่
ห่วยมาส่องเบิ่งคักแท้
โอ้โอ้ย
โอ้ยตาแม่
คือแพ็คมาอย่างดีเด้อพี่น้อง
ใส่
โอ้เป็นลังอย่างดีครับ
โอ
นี่แม่
้
โอ
เป็น้ลังอย่างดี
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันแจ่มบ่
โอ้ย ห่วยอย่าว่าเถอะ
มันแนวไรสดบ่ครับ
อืมอืม
มัน
บ่ฮู้แล้ว โอ้ โอ้
มันหยังระบาด
โอ้ยเอามาเบิ่งเด้อเบิ่งนำกันเอา เยี่ยม
หยัง
ลังที่สามเลยเว้ยนี่อันนี้อันนี้ลังที่หนึ่งลังที่สอง
ป้า
เจ้าเบิ่งบัดนี้เป็นกล่องดิ
มาสอน สอนกันมากคักเถอะฮึ
อืม
ครับอือ
บ่แม่นเค้กติบ่
อันนี้
เอามาตรวจสอบดู
สงสัยต้อง
อุ้ยกระเป๋าอะไรทำไมสวยจังเลย
โอ
ครับโอ้้
ปาดจ้า
ครับ
เอาหมุนมาดูจ้า โอ้ ปาด เอานี่เด้เนาะเปิดมันเปิดไหม เปิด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 
บ่แม่น ฮัลโหลฮัลโหลบ่หึ
โอ้เอามานาไส้อย่าว่าตัวเอ้ย
ครับเอา ถ้าเป็นของขวัญวันเกิดต้องฮัลโหลฮัลโหล ไม่ครับ
<laughs> เออเอาเฮ็ด
รอลุ้นเด้อพี่น้อง
เอารุ่นรุ่นรุ่น เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าไหมล่ะ
โอ้
โอ้ยเออ
อ่า
ค่อยๆ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้ม
เออ
ค่อยๆเยี่ยมนี่ครับ
ค่อยๆแย้มกล่อง
ปาดโอ้มาทานมาทาน
งามแต่
ปาด
เทิดเทิดอีหยังอีหยัง
เอา เอาเอารุ่นรุ่นรุ่น
โอ้
เอา
มันหยังอ่ะ
โอ้ของแท้เลยวะ
<laughs> ไหนยังจ้า
มันหยังล่ะ
เออ
ของแท้
เอา
แม่เบิ่งดูครับนี่
เออ
นั่น
เฮ้ยอ่ะ
หึ
อีหยังเหรอ
หืม
อีหยังวะ
บ่แม่นคือมันเอาปลาหมึกแห้งมาใส่บ่
เบิ่งบ่ออก
โอ้ยปลาหมึกแห้งบ่ก็วิ่งดีเหรอ
ดูไม่ออกคืออะไรอ่ะ
ฮะ บ่แม่นข้าวเขียบบ่ หึ
อีหยังเหรอ
ส่งข้าวเขียบมาติ
เดี๋ยวให้หัวหน้าหน่อยมามาเงียบเบิ่งแหน่
นั่นโอ้
มาเบิ่งมาเบิ่งให้แม่ดูมันหยัง
มาเบิ่งมาเบิ่งว่ารุ่นผู้
นี่แน่ เออ
กันทัดในกล้องวะ
เออ ลองดู โอ้เปิดบับเลยวะ
โอ้ย
เออแม่ยังนี่บ่
มันคืออะไรอ่ะ
เอา เบิ่งดู
โอ้
โอ้เอา ปาดตัว เอาเปิดเบิ่งดู
โอ้
มาหลายสั้นหลายอันแท้แม
เออ่
บ่นี่ โอ
หยังฮะ
้
ปา
ป
โอ้ย
ด
าดตัว
มันหยังเนาะอันนี้เนาะ
เอาแกะเบิ่งทีละอันดูนี่ โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มีเนี่ยว่างบ่ครับ
มีอ่าเป็นเสา
ครับ
คือจังสแตนโนตบ่นี่
คล้ายๆเป็น เป็นเสาไหม
อืม
เหมือนสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้
คือหยังลูก
บ่เป็นการรับสัญญาณมือ
ไอ
ฮู้บ่ว่าเป็นหยังบัดนี้
้
เห็นไป
ไม่ครับ
คืออะไรก็ไม่รู้
อยากฮู้บ่ว่าเป็นหยังบัดนี้
อะไรเนี่ย
แอม
นี่ล่ะ ตัวใบพัดรับสัญญาณไมโครโฟน
ปาด
โอ้
สั่งตรงมาจาก ยู เอสเอ
เอสเอ
ปาด
โดยคุณพ่อ คิด ยู เอส เอ เซียวผู้ใหญ่บ้านสายจวด
สรรหามาให้ดี
นี
ดีสมาเงินแถบาด
่ขอบคุณหลายๆเด้อ
ปาโถบัดนี้
ขอบคุณเซียวหลายเอายกขึ้นเบิ่งดูผู้ละอันดู
ปาด
เอาเอากระเบียนมันขึ้นมา นี่ละใบพัด
อื
ตัวรับสัญญาณ
ม
ไม้แต่ละตัว
โอ้
ยี่ห้อ
นี่
ไม่จะได้
ปาด
อ่ารับสัญญาณได้ดีเนี่ยโอ้หลายหลายช่องเลย
มีมีสายมีหยังพร้อมเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอันนี้ด้วยนี่
ลิงก์เข้าตัวแม่ข่ายตัว
คุณน่ะ
user ของไม้
โอ้
คุณน่ะ เออ
โอ
เอา
้
จัดให้เป็นชุดใหญ่เลยตัวนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดเด้อเบิ่งนี่
ว้าว
ส่งตรงถึงที่เลยนะครับถึงแล้วนะครับโดยตัวแทน
ว้าวเราเฮ็ดกันกระแทกอย่างดีเลย
จากบริษัท
ครับใส่สามกล่องคุณครับ
ตามกองสอด
พ่อก็นึกว่ามันเค้กวันเกิดเนาะ
โอ้ย
นึกว่ามันเค้กวันเกิด
โอ้
โอ้เอา
อ่
บัดนี้
สำหรับย่ำไรสดบ่นี่
า
ได้ทุกยาม
โอ้
ออกนอกพื้นที่ตรงใดที่มีสัญญาณรบกวน
ครับ โอ้สมมุติว่าไปเล่นอยู่ใกล้เสาอั่นโทรเลขจังซี่
ว่าไหนลูก
เสาโทรศัพท์
เสาโทรศัพท์ครับ
อืมอาจจะอยู่บนภูเขาไปจั่งซั้น
โอ
เท่าไหร่อ่ะ
้
เอาก็ถือว่าโอเค
ครับ
ส่งตรงถึงที่แล้วครับ
ไม่ก็จะบ่ติดติดขัดขัดเนาะวันนี้ครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดมีขาตั้งขารับมีใบพัดมีสายสัญญาณครบเซตอย่างดีนะครับแล้วก็มีถือว่าเป็น user หรืออ่าตัวแปลงตัวรับสัญญาณ
อืม
นะครับที่จะเป็นถือว่าหมออ่าเขาเรียกว่าก็คงจะเป็นหม้อแปลงนะครับที่จะรับสัญญาณดึงสัญญาณเข้าไปหากันฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อเจริญรุ่งเรืองตลอดไปมีแต่สิ่งดีๆกับเซียวตลอดไปเด้อเซียวคิด ยู เอส เอ เซียวผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับเฮงๆปังๆครับจวดครับได้แล้วได้แล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเอาไปลองใส่ในมือแรง
ฮะมือแรงโอ้
<laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด
ครับ
<laughs> โอเค
สามเจ็ดเจ็ดเก้า
ติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้นี่นี่มงเสียบมา
อืม
ตั้งกันก็เสียบ
ไอ